ยินดีต้อนรับสู่ Auto Plus Reviews ที่เรานำเสนอรีวิวรถยนต์ที่ลึกซึ้งและทันสมัยที่สุดให้กับคุณ วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับบางสิ่งที่พิเศษอย่างแท้จริง สองพันยี่สิบห้า Rolls-Royce Spectre นี่คือรถคูเป้ไฟฟ้าล้วนรุ่นแรกจากแบรนด์สุดหรูซึ่งกำหนดมาตรฐานใหม่ให้กับความหรูหราระดับสูงในโลกของ อี วี Rolls-Royce ขนานนามมันว่าเป็นทายาททางจิตวิญญาณของ Phantom Coupe และสัญญาว่าจะมอบความสง่างามสมรรถนะและความพิเศษระดับสูงสุดตามแบบฉบับของแบรนด์ แค่แรกเห็น Spectre ก็เผยให้เห็นความเป็น Rolls-Royce อย่างไม่ผิดเพี้ยนกระจังหน้าแพนตีอันอันเป็นเอกลักษณ์ที่ตอนนี้สามารถเรืองแสงได้ยังคงตั้งตระหง่านและสง่างามราวกับจะย้ำเตือนว่าถึงแม้นี่จะเป็นรถยนต์ไฟฟ้าแต่มันยังคงความมีตัวตนและความทรงพลังตามแบบฉบับของแบรนด์ตราสัญลักษณ์ Spirit of Ecstasy ได้รับการออกแบบใหม่เพื่อให้สอดรับกับหลักอากาศพลศาสตร์ซึ่งเป็นการผสมผสานความทันสมัยเข้ากับมรดกอันยาวนานของแบรนด์ Spectre มาพร้อมกับเส้นสายที่โฉบเฉี่ยวสง่างามและตัวถังแบบ fastback ที่ช่วยเสริมภาพลักษณ์ให้โอ โดดเด่นบนท้องถนนไฟหน้าแบบแยกส่วนซึ่งคล้ายกับ Phantom ช่วยเพิ่มความดุดันให้กับดีไซน์ที่สง่างามโดยรวมตัวรถยังมาพร้อมกับล้อขนาดใหญ่ ยี่สิบสาม นิ้วและได้รับการออกแบบให้มีค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานอากาศ ซี ดี เพียง ศูนย์จุดสองห้า ซึ่งถือเป็น Rolls-Royce ที่มีหลักอากาศพลศาสตร์ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมานับเป็นความสำเร็จที่น่าประทับใจสำหรับรถยนต์ที่หรูหราขนาดนี้ ภายใต้ความหรูหรานั้นคือขุมพลังไฟฟ้าขั้นสูง Spectre ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ที่ให้กำลังสูงสุดประมาณ ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้าและแรงบิด หกร้อยหกสิบสี่ แอล บี เอฟ ที ทำให้รถคูเป้น้ำหนักก็เกือบ หกพันห้าร้อย ปอนด์สามารถเร่งความเร็วจาก ศูนย์ถึงหกสิบ ไมล์ต่อชั่วโมงภายในเวลาเพียง สี่จุดสี่ วินาทีเป็นตัวเลขที่น่าทึ่งสำหรับรถระดับนี้การขับขี่นั้นไร้ที่ติด้วยระบบการสะเทือน Planar Suspension System ของ Rolls-Royce ที่ใช้เซ็นเซอร์และเทคโนโลยีคาดการณ์ล่วงหน้าชั้นสูง Spectre ให้ประสบการณ์การขับขี่ที่นุ่มนวลและเหนือธรรมชาติระบบการสะเทือนแบบปรับอัตโนมัติสามารถ ถ้าอ่านพื้นถนนและปรับตามสภาพแวดล้อมแบบเรียลไทม์เพื่อให้การขับขี่ราบรื่นที่สุดพวงมาลัยให้ความแม่นยำแต่ยังคงขับได้อย่างสบายทำให้การควบคุมรถขนาดใหญ่เช่นนี้เป็นเรื่องง่ายแบตเตอรี่ให้ระยะทางขับขี่ประมาณ สองร้อยหกสิบ ไมล์ต่อการชาร์จหนึ่งครั้งและรองรับระบบชาร์จเร็ว ดี ซี เพื่อให้สามารถเติมพลังงานได้อย่างรวดเร็วแม้ว่าจะไม่ได้มีระยะทางขับขี่ยาวที่สุดในตลาด อี วี แต่สำหรับลูกค้าของ Rolls-Royce แล้วความหรูหราและความสะดวกสบายย่อมมาก่อนความกังวลเรื่องระยะทางเสมอ เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในคุณจะได้สัมผัสกับงานฝีมือระดับสุดยอดทุกตารางนิ้วของห้องโดยสารถูกตกแต่งด้วยวัสดุชั้นเลิศตั้งแต่หนังแท้สุดหรูลายไม้ที่ประณีตบรรจงไปจนถึงองค์ประกอบโลหะที่ผ่านการขัดเงาอย่างพิถีพิถันไฮไลท์สำคัญคือ Starlight Headliner ที่ขยายจากหลังคาลงมาถึงแผงประตูสร้างบรรยากาศดุจดังอยู่ท่ามกลางหมู่ดาวทำให้ห้องโดยสารมีความพิเศษเหนือระดับเบาะนั่งได้รับการออกแบบให้มีความสบายสูงสุดพร้อมฟังก์ชันปรับอุณหภูมิทั้งร้อนและเย็นรวมถึงระบบนวดเพื่อการผ่อนคลายสุดหรูประตูแบบ Coach Doors ซึ่งเป็นเอ กลักของ Rolls-Royce เปิดออกเพื่อเผยให้เห็นพื้นที่ภายในที่ โอ อาร์ ซึ่งสามารถปรับแต่งทุกรายละเอียดให้ตรงตามความต้องการของเจ้าของรถ ภายในยังมาพร้อมกับหน้าปัดดิจิทัลเต็มรูปแบบและระบบอินโฟเทนเมนต์ความละเอียดสูงที่ให้การเชื่อมต่อที่ทันสมัยขณะเดียวกันก็ยังคงไว้ซึ่งความหรูหราสง่างามตามแบบฉบับของแบรนด์ซอฟต์แวร์ Spirit Interface ถูกออกแบบให้ใช้งานง่ายมอบประสบการณ์ที่ไร้รอยต่อในการเข้าถึงระบบนำทางความบันเทิงและการตั้งค่าตัวรถ และแน่นอนห้องโดยสารเงียบสงบไร้เสียงรบกวนด้วยระบบเก็บเสียงระดับสูงและความเงียบตามธรรมชาติของระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าทำให้ทุกการเดินทางเป็นไปอย่างราบรื่นและหรูหราอย่างแท้จริง ตอนนี้มาพูดถึงราคากันบ้าง Rolls-Royce Spectre มีราคาเริ่มต้นที่ประมาณ สี่แสนสองหมื่น ดอลลาร์ แต่เช่นเดียวกับ Rolls-Royce ทุกรุ่นความพิเศษอยู่ที่การปรับแต่งลูกค้าสามารถเลือกตัวเลือกแบบสั่งทำพิเศษได้อย่างไม่จำกัดตั้งแต่สีตัวถังเฉพาะตัวรายละเอียดภายในที่ทำด้วยมือไปจนถึงฟีเจอร์เฉพาะบุคคล ทำให้ราคาสามารถพุ่งขึ้นเกินครึ่งล้านดอลลาร์ได้อย่างง่ายดายนี่ไม่ใช่แค่รถยนต์ธรรมดาแต่เป็นสัญลักษณ์แห่งความสำเร็จประสบการณ์สุดพิเศษและคำประกาศถึงความหรูหราสูงสุด โรลส์ รอยซ์ วางตำแหน่ง สเปกเตอร์ ให้เป็นก้าวสำคัญสู่อนาคตของยนตรกรรมระดับอัลตร้าลักชัวรีพิสูจน์ให้เห็นว่าพลังงานไฟฟ้าและงานฝีมือแบบดั้งเดิมสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสมบูรณ์แบบ และนั่นคือรีวิวฉบับเต็มของ สองพันยี่สิบห้า โรลส์-รอยซ์ สเปกเตอร์ รถที่เป็นผลงานชิ้นเอกด้านวิศวกรรมความหรูหราและนวัตกรรมพลังงานไฟฟ้าหากคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดเนื้อเหนือใหม่จากเราคอมเมนต์บอกเราด้วยว่าคุณคิดอย่างไรกับ โรลส์-รอยซ์ ไฟฟ้าคันนี้ ขอบคุณที่รับชม Auto Plus Reviews แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า